ถ้าระบบลมรั่วจนล้อล็อก ต้องคลายล็อกหม้อลมเบรกก่อน แล้วหม้อลมเบรกอยู่ตรงไหนกันนะ ปัจจุบัน รถบรรทุก ISUZU King of Truck ตั้งแต่รุ่น เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเป็นต้นไป จะติดตั้งระบบเบรกแบบลมล้วน หรือ Full Air Brake ซึ่งมีจุดเด่นก็คือ ไม่มีน้ำมันเบรกในระบบ มีระบบปรับระยะห่างผ้าเบรกอัตโนมัติ และเบรกมือก็เป็นแบบลม ทำให้มั่นใจได้เลยว่าสามารถจอดรถได้อย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะ กรณีที่มีลมรั่วอย่างรุนแรงของระบบลมหลัก หรือระบบลมเบรกมือ ชุดหม้อลมเบรกสองชั้น จะค่อยๆห้ามล้ออัตโนมัติ ทำให้พี่ๆสามารถนำรถเข้าจอดได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ ส่วนกรณีการเคลื่อนย้ายรถที่ระบบลมรั่วจนล้อล็อก ต้องคลายล็อกหม้อลมเบรกก่อน ส่วนจะมีวิธีการยังไงนั้น ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ก่อนคลายล็อกหม้อลมเบรก อย่าลืมหนุนล้อกันด้วยนะคะ กันรถไหล สอง คลายโบหม้อลมเบรก ซึ่งมีสองแบบด้วยกัน นั่นก็คือ แบบแรก หม้อลมเบรกแบบลูกเบี้ยว หรือ S-Cam ให้คลายโบออกประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร หากเป็นรถบรรทุก หก ล้อ ให้คลายล็อกในตำแหน่งเพลาหลังล้อซ้ายและล้อขวา แต่ถ้าเป็นรถบรรทุก สิบ ล้อ จะต้องคลายล็อกในตำแหน่งเพลาหน้าและเพลาหลังคู่หน้า ให้คลายโบทุกตำแหน่งที่ติดตั้งหม้อลมเบรกเลยนะคะ แบบที่สอง หม้อลมเบรกแบบลิ่ม หรือ taper roller ให้ถอดฝาปิดและสอดโบคลาย ซึ่งมีมาให้ในถุงเครื่องมือประจำรถ จากนั้นสอดโบคลายให้ลึกที่สุด แล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาจนกระทั่งล็อก ตามด้วยใส่แผ่นรองและน็อต หากเป็นรถบรรทุก สิบ ล้อ ให้ขันเข้าไปจนโบคลายยื่นออกมาประมาณ เก้าสิบห้า มิลลิเมตรนะคะ แต่ถ้าหากเป็นรถบรรทุก สิบสอง ล้อ ให้ขันจนโบนยื่นออกมาประมาณ แปดสิบห้า มิลลิเมตร ทำเช่นนี้ทุกตำแหน่งที่ติดตั้งหม้อลมเบรกแบบ สอง ชั้นเลยนะคะ ส่วนข้อ สาม เคลื่อนย้ายรถตามขั้นตอนที่มีอยู่ในคู่มือการใช้รถ ไปยังศูนย์บริการมาตรฐาน ISUZU ที่ใกล้ที่สุดได้เลยค่ะ แม้ว่ารถบรรทุก ISUZU King of Trucks รุ่นใหม่ จะมีมาตรฐานความปลอดภัยที่สูง แต่พี่ๆก็อย่าลืมให้ความสำคัญกับการดูแลรักษารถ รวมถึงตรวจเช็ครถประจำวัน และขับรถบรรทุกอย่างปลอดภัยด้วยนะคะ ก่อนจบคลิป ถ้าพี่ๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พาวด้วยนะคะอ๋อว่าแต่ขอตัวไปคลายล็อกหม้อลมเบรกก่อนนะคะ